เรียนท่านผู้อำนวยการ ข้าพเจ้า นายกฤติราชบุตรวงศ์ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ในหัวข้อเรื่อง เทคนิคในการสร้างแรงจูงใจ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่1/2568
ในปัจจุบันคุณภาพของการจัดการศึกษา ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สะท้อนถึงความใส่ใจของผู้จัดการศึกษาต่อผู้เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีบริบทที่หลากหลาย ที่มาของผลงานนี้เกิดจากปัญหาที่พบในการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบบพบกลุ่ม ที่สกรตำบลหนองม้า เนื่องจากนักศึกษาส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไปทำให้มีภาระค่าใช้จ่าย และภาระในการดูแลครอบครัว ซึ่งส่งผลให้การเข้าร่วมกิจกรรม และการเข้าสอบปลายภาคเรียนมีจำนวนน้อย
เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงได้พัฒนาเทคนิคในการสร้างแรงจูงใจ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ชัดเจนดังนี้ 1. เพื่อสร้างแรงจูงใจ ให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ และการพบกลุ่มเพิ่มมากขึ้น 2. เพื่อแก้ไขปัญหาให้แก่นักศึกษาที่ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามปกติ 3. เพื่อเพิ่มสัดส่วนการเข้าสอบ วัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนให้ไม่ต่ำกว่า80%การดำเนินงานของเทคนิคนี้เป็นไปตามหลักการสำคัญ 4 ด้าน 1. การวางแผน เริ่มต้นด้วยการประชาสัมพันธ์ รับสมัครนักศึกษาผ่านช่องทางต่างๆ เช่น หอกระจายข่าวในชุมชน สื่อสังคมออนไลน์อย่าง Facebook และ Line รวมถึงการลงพื้นที่สำรวจและรับสมัครด้วยตนเอง เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน 2. การจัดการเรียนรู้ ดู มีการจัดกิจกรรมพบกลุ่มอย่างสม่ำเสมอ ทุกวันพฤหัสบดี ที่สกรตำบลหนองม้า แม้จำนวนนักศึกษาจะน้อย เพื่อรักษามาตรฐานการเรียนการสอน และมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น Line และ Facebook เป็นเครื่องมือหลักในการแจ้งข่าวสาร และรายงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง 3. การติดตาม เช็ค มีการติดตามนักศึกษาโดยวิธีการเยี่ยมยามถามข่าว ซึ่งเป็นการเยี่ยมบ้านและพบกลุ่มย่อยนอกสถานที่ เพื่อสร้างความคุ้นเคยและให้กำลังใจ โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมเป็นที่ปรึกษาเพื่อช่วยแก้ปัญหา 4. การมีส่วนร่วม Action มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และผู้นำชุมชน เพื่อร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน และส่งเสริมให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเต็มที่
จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ส่งผลให้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพและประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นักศึกษามีความตระหนักในการเรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเพิ่มสูงขึ้น ปัจจัยแห่งความสำเร็จของผลงานนี้ประกอบด้วย 1. การสนับสนุนจากสถานศึกษาและผู้บริหาร 2. ความทุ่มเทของคณะครูที่ใช้หลักจิตวิทยาในการสร้างความสนิทสนมกับนักศึกษา 3. ความร่วมมือของผู้ปกครองและชุมชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามดูแล 4. ความตระหนักและตั้งใจของตัวนักศึกษาเอง ที่รู้จักเรียนรู้และค้นคว้าด้วยตนเอง
จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ส่งผลให้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทคนิคการสร้างแรงจูงใจในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผลงานที่เป็นเลิศที่สร้างประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งในด้านคุณภาพการศึกษา และคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ผลงานนี้ไม่เพียงแต่เป็นแนวทางในการติดตามและประสานงานกับนักศึกษาต่อไป แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันว่า การศึกษาจะประสบความสำเร็จได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และตัวนักศึกษาเอง
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและร่วมรับ